โอเคก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับ Live Caster กันอย่างเช่นเคย วันนี้ก็อยู่กับ Minecraft Island Project Survival Series 0.11.0 Alpha Build 5 นะครับผม ซึ่งใน part นี้นะผมก็จะ ไปลงเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ของยังไม่มีนะครับผม ก็รอกันไป น่าจะ อยากให้มันแก้ไอเนี่ย bug ของหายครับผม น่าจะแก้แล้วล่ะนะครับ ก็ จาก part ที่แล้วนะครับผมก็ได้ไป สำรวจเกาะนะครับผมว่ามี dungeon อยู่นะครับผมหนึ่งที่นะครับผม ก็มา เดี๋ยวมา ดูกันซิว่าผมจะ Survivor ได้กี่คืนนะครับผม อ้อ part ที่แล้วผมกะว่าจะเปิดให้ตั้ง quest กันนะครับผม ซึ่ง ชื่อ quest นะครับผม เอาเป็นอะไรก็ได้ครับผมสักกี่อย่างก็ยังดีครับผม นะครับ จะให้ผมเปิดไอ้นี่มา จะให้ เดี๋ยว คือตอนนี้ ผลตอบรับยังพอโอเคยังพอไปได้อยู่ครับผม แต่นี้ผมต้องการกระดูกครับผม แต่ผมกะจะเล่นไม่เปิดม็อบครับผม แต่ผมจำเป็นต้อง เปิดม็อบครับ ผมจำเป็นต้องเปิดม็อบแล้วครับ ตอนนี้ผมจำเป็นแล้วครับจำเป็นต้องเปิดม็อบแล้วครับ ที่เงียบๆนี่ไม่ใช่อะไรหรอกครับ จะดูข้างล่างสักหน่อยว่ามีตัวอะไรเกิดไหม ถ้าไม่มีก็จะได้ไปขุดทรายต่อ โอเค ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะผม ตอนถ้าเข้ากลางคืนเมื่อไหร่นี่จะหนาวครับผม เข้ากลางคืนเมื่อไหร่นี่จะหนาวครับ หนาวกันทีเปิดแอร์25 องศา ไม่ใช่ อันนั้นมันแอร์15 องศา นะครับ ก็ตอนนี้ ผมไปเห็นคนในกลุ่มครับผมเขาโพสต์ seed อันหนึ่งครับผม ไม่ใช่ seed ที่เป็นข้าวนะผมไม่ใช่นะครับ ก็คือ seed ของ map นะผม เลข seed นะครับผมก็จะเป็นเลข1 10ตัว ซึ่งหลายคนน่าจะรู้แล้วหรือยังไม่ แล้วก็หลายคนอาจจะไม่รู้นะผม ว่าเอ้ยไออันนั้นมันคืออะไรวะ ไอ seed นั้นมันยังไงวะ ก็ seed นั้นนะผม seed เลข1 10ตัวนั้น ก็จะเป็น seed เกาะเช่นเดียวกันครับผม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยผมปิดม็อบก่อนผมปิดม็อบก่อนผมปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนผมปิดม็อบก่อน อ๋อ แกะเกิดแล้วครับคุณผู้ชม แกะเกิดแล้วครับ ถึงว่าทำไมมีตัวอะไรมันมาวิ่งวิ่งกันอยู่แถวนั้นแถวตรงนี้นะผมที่ไหนได้แกะเกิดครับผม โอ้โห มันเป็นอะไรที่มหัศจรรอหันกรันยอมากครับผม ก็เปิดม็อบต่อครับผม โอเค เปิดม็อบต่อครับ แม่แกะอยู่ตรงนี้ครับผมหนึ่งตัวครับผมแม่ อยากให้มันเกิดอีกตัวนึงอยากให้มันเกิดสัก 2-3 ตัวครับผมจะได้มาทำเตียงนอนจะได้ save สักทีนะครับ แล้วเราต้องรอให้ต้นไม้ต้นโน้นโตนะครับผม เพื่อที่ผมจะได้เอามาจะได้ตัดต้นไม้แล้วก็เอา sapling นะครับผม โอเคเดี๋ยวขอทุบดินทุบตรงนี้หน่อย ก็ quest สามารถส่งกันมาได้เลยนะครับผม ซึ่งชื่อที่ผมจะตั้งก็คือ Island Quest นะครับผมก็คือจะเป็น quest เกี่ยวกับเกาะนะครับผมที่จะให้ทุกคนนะครับผมมาคอมเมนต์กันว่า คุณอยากให้ผมทำ quest อะไรบ้างนะครับผม แล้วซึ่งคุณสามารถส่ง quest มาได้เลยนะครับผมทางด้านล่าง description ทางด้านล่างนี้ใต้คอมเมนต์นะครับผมซึ่ง skin ที่ผมมีอยู่ ผมเผลอลบออกครับผม skin ตัวใหม่นะผมจะเป็นตัวนี้นะครับผม skin หลักของผมเลยนะครับก็ถ้าเจอในเซิร์ฟไหนนะผมก็ไม่ว่าจะไทยหรือฝรั่งนะครับผมสามารถทักได้นะครับผม ด้วย skin นี้นะครับจบโอเค เราจะรักษาชีวิตแกะไว้นะผม ผมจะรักษาชีวิตแกะไว้ เพราะว่าแกะเป็นตัวแรกที่เกิดบนเกาะนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามารอกัน ถึงว่าทำไมผมเปิดแล้วแป๊บเดียวครับผม มันไอ้นี่ มันถึงมีตัวอะไรมาเกิด นะผม นึกว่า creeper มาเกิด creeper ก็มีโอกาสเกิดได้นะครับผมเกิดบนเกาะได้นะผมก็มีโอกาสอยู่แต่ว่าต้องเป็นช่วงกลางคืนนะผม ผมไม่ค่อยไว้ใจอ่ะ ปิดมอนก่อน <laughs> ปิดมอนก่อนแล้วกันนะ part นี้อาจจะกินเวลาหน่อยครับผมเพราะว่า part นี้ผมมาแค่มาถ่ายให้หายคิดถึงกันหน่อยก็มาถ่ายกันแค่นี้ก่อนนะครับ โอ้ ปลื้มปิติมากแกะตัวแรก ตัวแรกสุด วู้ เสียงอะไรวะ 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 โอเค ตอนนี้ผมปิดมอนใช่ไหมโอเค ปิดแล้ว โอเค มา เดี๋ยวเราจะลงไปสำรวจกันนะผม มอนคงไม่เกิดแล้วล่ะตรงเนี้ย เพราะว่าผมบักทอชไว้หมดแล้ว แล้วมันมีพวก buff ของหายด้วยนะผม buff ของหายนี่ก็คือ bug นั่นแหละครับ แต่ผมเรียกมันว่า buff นะผม เพราะว่า เห็นเรียกกันจังเลย ก็เลยลองเรียกมั่ง ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเรียกอย่างนี้มันก็ถนัดดีเว้ย ก็เลยเรียก buff มาตั้งแต่นั้นมาผม buff ของหาย ระหว่างที่รอต้นไม้โตขุดทราย จังหวะนี้ขุดทรายกันก่อนครับ อ่ะ ผู้ชมครับ แกะเพิ่งเกิดมาได้ไม่กี่นาที ประมาณ 2-3 นาที แกะโตแล้วครับ ดูดิครับ เราจะรักษาชีวิตแกะนี้ไว้นะครับผม เพื่อที่จะ เผื่อแกะจะเกิดมาอีกตัวหนึ่งนะครับผม นะครับ มาครับ ส่วนเรื่อง quest เกี่ยวกับการสร้างบ้านก็รับ คือตอนนี้ Island Quest นะครับผม ผมจะเปิดรับ quest ตั้งแต่ part นี้เป็นต้นไปเลยครับผมสำหรับ Island Quest นะครับผม จะรับตั้งแต่ part นี้เป็นต้นไปนะครับผม จนกว่าผมจะถ่ายคลิปจบนะครับผม เดี๋ยวขอดูปิดมันยัง โอเค ปิดแล้ว โอเค รอตั้งฐานะให้ได้ก่อน แล้วค่อยเปิดมอนกันนะครับผม ซึ่ง ผมจะเปิดมอน part ไหน คงจะเป็น part หน้านะครับผม เพราะว่าตอนนี้ของผมหายครับผม ผมก็เลยยังกะจะไม่ทำ จะยังไม่เปิดแล้วกัน นะครับผม ก็เลย ไปเปิดใน part หน้าแล้วกันนะครับผม ผมทรายหน่อย ในกล่องมีทรายอยู่ 41 ก้อนแล้วเนี่ยตอนนี้ ขอสักครู่นะครับ คุณผู้ชมครับ เวลาผมมีอะไรจะมาบอกครับผม ผมมีอะไรจะเล่าให้ฟังครับ คือเวลาขุดดินนะผมจะ ขุด นะครับผมเวลาขุดดินกับทรายนะครับผมทรายครับผมจะขุดเร็วกว่าดินนะครับผม ผมนับด้วยเสียงนะครับผมเสียงจับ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 นะครับผม ดินขุดสุดปุ๊บมีเสียงแจบอยู่ประมาณ5 ครั้งนะครับผมแจบจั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 บนะครับผม พอขุดทราย จะมีเสียงแจบจับประมาณ4ครั้งครับผม ซึ่งทรายขุดเร็วกว่าดินนะครับผม ถ้าคุณไม่เชื่อคุณลองไปขุดได้เลยนะครับ ผมรับประกันเลยครับผม ก็ จะจบด้วย part นี้ไหม จะจบแค่10นาทีเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า part นี้ก็มาทำให้หายคิดถึงกันก่อนแล้วก็มามีเรื่องเล่าอะไรประมาณนี้นะผมแบบอะไรให้ฟัง คลิปนี้ก็ไร้ประโยชน์ไปก่อน แต่อยากลง ก็ผมจำเป็นต้องลงครับผม แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้กด subscribe นะผมก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับผม เมื่อกี้กระโดดผ่านต้นอ่อนกูมันตบหายนะผมแกเกิดตรงไหนตรงนี้ครับผมเนี่ยดินประมาณเนี้ย ตรงนี้มันก็ไปกินเว้ย ขออนุญาตสักครู่ครับ ฮัลโหลครับ
ไอ้โบ้ยังนอนอยู่ที่เดิมเลย ตอนเที่ยงพามันไปฉี่มั้งปะเนี่ย
พาไปนี่ครับ
อย่าลืมพามันไปฉี่ไปขี้ไปเยี่ยวมั้งนะ
ครับ
โอเค
โอเคกลับมาต่อครับ เสียงที่อยู่ในสายเมื่อกี้นะผมคือพ่อผมเองครับ ต้องขออภัยด้วยจริงๆครับผม โตแล้ว เย่โตแล้ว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 ทำไงเก็บก่อนครับ จะเก็บเข้าไหนไม่ได้เราเก็บเข้ากล่อง เก็บมาแมะไว้อย่างนี้ก่อน <laughs> ปั๊บของหายมันนี่เนี่ยมันยังมีบัฟอยู่อะ แต่ว่า อยากให้พวกนี้มันตรงนี้มั่งอะ ให้มันนี่มั่งแต่ตรงนี้มันก็มืดอยู่นะ พวกซอมบี้ creeper skeleton spider สามารถเกิดได้ ซึ่งจะเกิดได้ยกเว้นระบบตรงนี้นะครับผม ซึ่งผมคิดว่าบริเวณนี้นะผมจะทำเป็นบ้านเลยนะครับบริเวณนี้ เนี่ยที่มีทรายอยู่ประมาณนี้แล้วก็ดินประมาณนี้จะทำเป็นบ้านครับผม เป็นบ้านชั่วเป็นบ้านแบบ ไงบ้านสไตล์ Survivor นะผม จะว่ายน้ำไปดีไหมไม่โอเค เราจะไม่ว่ายน้ำ นะครับผม ก็เดี๋ยว ขอจบคลิปนะครับผมแค่นี้ก่อนนะครับผมก็มาถ่ายให้หายคิดถึงกันก่อนก็ไม่ได้มาถ่ายนานนะครับผมแล้วก็ที่ ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไปวันหนึ่งนะครับผมก็ เพราะว่าผม มานั่งลองทำ intro ครับผมซึ่งผมก็ยังทำไม่ได้สักทีครับผม ก็ถ้าเกิดใครทำได้นะผมช่วยทำให้ผมด้วยนะครับผม แล้วผมก็จะเอามาโพสต์ลง YouTube สำหรับคนที่อยากจะดูนะผมจะโพสต์ให้นะครับผม แล้วก็ผมจะไม่บอกนะผมว่า เขา ผมจะไม่บอกนะครับว่าเขา จะใช้อะไรถ่าย ในการทำ intro นะผม มันทำง่ายก็จริงครับผมแต่ว่าพอเอามาเล่นปุ๊บมันเล่นไม่ได้ครับผม เพราะนั้นถ้าเกิดใครทำได้ก็ช่วยทำให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะทำคนที่ทำ intro ณปัจจุบันนี้นะผม แล้วก็อย่าลืมนะครับผมมี quest อะไรให้ จะให้ผมทำก็ โพสต์ไว้ ที่ด้านล่างนี้นะครับผมที่คอมเมนต์ด้านล่างแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปด้วยนะผม ถ้าเป็นไปได้นะผม Capture Channel ผมลง Facebook นะผมแล้วก็เชิญชวนให้มากด Subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อที่ได้ดู การอัปเดตของผมไปนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่กันใน part ต่อไปนะผมเรื่องซึ่งต้นไม้เนี้ยมันจะโตไหมนะครับผมแล้วก็ แกะอีตรงนู้นนะครับผม มันจะโตหรือไม่ นะครับผมสำหรับ part นี้นะผมก็มาพูดคุยกันแค่นี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม